สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาไขความแตกต่างระหว่าง haber นะคะในรูป hay นะคะ กับ tener ที่แปลว่ามีทั้งคู่นะคะ ว่าเขาแตกต่างกันยังไงนะคะ Hay significa existir แปลว่ามีอยู่นะคะ มีอยู่ เป็น impersonal คือไม่มีประธานนะคะ ส่วน tener significa poseer เป็นเจ้าของนะคะ คือมี ใครมีนะคะ ทีนี้แถมให้ hay que กับ tener que hay que เนี่ย แปลว่า ต้อง in general ไม่ได้บอกว่าใครต้องนะคะ in general อย่างเช่น hay que estudiar mucho ต้องทบทวนบทเรียนนะคะ estudiar แปลว่าเรียน หรือท่องตำรา ทบทวนบทเรียนก็ได้นะคะ นะคะ ถ้า tener que มันจะแปลว่า alguien está obligado a algo ใคร ต้องทำอะไรนะคะ Tengo que estudiar mucho para aprobar el examen ฉันนะคะ yo tengo ฉันต้องศึกท่องตำราทบทวนบทเรียนนะคะ อย่างมากนะคะ เพื่อที่จะผ่านสอบผ่านนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันเนาะ10 ข้อว่าเราจะใช้ tener หรือ hay นะคะ ข้อ 1 Yo hay หรือ tengo siete años ฉันมีอายุ 7 ปี ฉันมีอายุ เพราะฉะนั้นมีประธานก็จะต้องเป็น tengo นะคะ ข้อ 2 Hay หรือ tiene una farmacia por aquí cerca มีร้านขายยาอยู่แถวนี้ใกล้ๆนะคะ ไม่มีประธานใช้ hay นะคะ ข้อ 3 Hoy hay หรือ tiene pasta para comer วันนี้มีพาสต้าสำหรับให้ทานนะคะ ก็ hay pasta นะคะ มีพาสต้าให้ทานนะคะ ไม่มีประธานเหมือนกัน ข้อ 4 ¿Cuántos coches tienes หรือ hay ข้อนี้เนี่ยตอบได้สองแบบ ถ้าตอบ tienes จะแปลว่าเธอมีรถกี่คัน แต่ถ้าตอบว่า hay อาจจะบอกว่ามีรถกี่คัน ในวงเล็บว่าที่ไหน เช่น ¿Cuántos coches hay สมมุติเรารู้กันอยู่แล้วว่าพูดถึงที่ไหนอย่างเช่นกำลังพูดถึง en la calle อยู่ อยู่ดีๆก็ถาม แล้วเราก็ถามขึ้นมาว่า ¿Cuántos coches hay มีรถกี่คัน อันเนี้ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็น en la calle นะคะ ข้อ 5 Hay หรือ tenemos varios hijos มีลูกหลายๆคนก็ต้องพวกเรามีลูกหลายๆคน มีประธาน tenemos ก็คือ nosotros นะคะ Él hay หรือ tiene una casa nueva en la sierra เขามีบ้านหลังใหม่อยู่บนภูเขานะคะ ก็ต้อง tiene เพราะว่าเป็นใครมีนะคะ ข้อ 7 En este barrio hay หรือ tiene dos supermercados ในย่านนี้มีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่2แห่ง ไม่มีประธานบอกแค่ว่ามันมีอยู่ใช้ hay นะคะ ต่อมา Mi tía hay หรือ tiene un coche rojo คุณป้าของฉันเนี่ย หรือคุณน้าคุณอาก็ได้ผู้หญิงนะคะ ของฉันเนี่ย มีรถสีแดงนะคะ ใครมีใช้ tener นะคะ tiene ต่อมา Vosotros no hay หรือ tenéis que ir พวกคุณพวกเธอไม่จำเป็นต้องไป ถ้า hay que แปลว่า in general ไม่ได้บอกว่าเป็นใคร แต่ถ้า tener que บอกว่าเป็นใครจะต้องทำ ก็เลยต้องเป็น tener tenéis que นะคะ ต่อมา Cuánto dinero hay หรือ tienen ellos พวกเขามีเงินเท่าไหร่ มีความเป็นเจ้าของ ก็คือ tienen นะคะ ไม่ใช่ hay นะคะ อย่าลืมว่า hay ได้แค่รูปเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าตามด้วยคำนามจะต้องเป็น artículo indefinido ไม่เฉพาะเจาะจงคือ un una unos unas นะคะ ส่วน tener มีผันกับประธาน แล้ว tener ก็เป็น verb พิเศษ ที่ yo tengo ผันเป็น tengo tú tienes él tiene nosotros tenemos vosotros tenéis ellos ellas ustedes tienen นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆให้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ